ผมดูได้ครับนะคมจริงนี่โอ้โหดูดิ ดูดิดูดิโคตรคมเลย นี่คมจริงถ้ามีดที่บ้านของคุณเป็นแบบนี้ สนิมกินเขอะกินขุมแบบนี้ทุกท่านสังเกตดูครับ ทั้งหมดสามเล่มเลยครับ ส่วนมากถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะทิ้งกันหมดนะครับ หรือเราชั่งกิโลขาย แต่ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับมีแนวทางดีๆครับ ในการแก้ปัญหามีดเก่าๆขี้สนิมกินเคอะๆแบบนี้ให้กลับมาใช้ได้อีกครั้งโดยที่เราไม่ต้องทิ้งไม่ต้องขายสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาขี้สนิมกินมีดเคอะแบบนี้เลยเราปล่อยทิ้งไว้นานโดยที่เราไม่ใช้ส่วนมากเราจะทิ้งกันหมดหรือชั่งกิโลขายนะครับแต่ในวันนี้นะครับผมมีแนวทางง่ายๆในการแก้ปัญหาขี้สนิมกินมีด ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งโดยที่เราไม่ต้องทิ้งและไม่ต้องซื้อใหม่ทำง่ายๆเลยครับโดยการนำน้ำใส่ภาชนะ เทผงซักฟอกลงไปรวมกับน้ำ แล้วตีให้เกิดฟอง แล้วนำน้ำยาล้างห้องน้ำ ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งก็ได้ครับ ใส่ลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ฝา แล้วเราใช้มีดของเรานะครับที่เป็นสนิมกินเคอะๆแบบนี้นำไปแช่เลยครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีเดี๋ยวเราจะกลับมาจัดการกันต่อครับ เมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับหลังจากที่เราแช่มีดที่เป็นสนิมไว้ในน้ำยา เรานำขึ้นมาทีละเล่มเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้แปรงลวดนะครับเป็นแปรงทองเหลืองหรือจะเป็นแปรงเหล็กก็ได้ครับถู เห็นสนิมไหมครับ สนิมออกเต็มเลยนี่เห็นไหมครับ ถูเลยครับ ถูแรงๆเลยครับ มีดเก่าขนาดไหนนะครับเราก็สามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับทำแบบผมแบบนี้เลยครับ ทุกท่านนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อมีดมาใหม่นะครับมีดหนึ่งเล่มนะครับราคาแพงอยู่ เห็นขี้สนิมไหมครับ ด้ามแล้วก็ นี่ครับขัดด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำยาไว้ก่อนนะครับนำมีดเล่มที่สองขึ้นมาเลยครับ นี่ครับถูเช่นเดิม เห็นไหมครับขี้สนิม จะล่อนออกมานะครับหรือว่าละลายออกมานะครับทุกเล่มนะครับนี่ดูครับ นี่ครับวิธีง่ายๆนะครับ ใครก็ทำได้นะครับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะครับ ทำได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับเราจะมาดูกันว่านะครับนะมีดที่เราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่ากำจัดสนิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสามารถทำให้คมได้หรือเปล่านะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ในน้ำยาเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับความเปลี่ยนแปลงนะครับตอนแรกมีดเป็นสนิมเคอะเลยนะครับตอนนี้สนิมออกไปเยอะแล้วนะครับเราก็นำมาขัดอีกรอบ ทีนี้เราไม่ต้องนำไปแช่ในน้ำยาแล้วนะครับเรานำมาพักไว้ด้านนอกเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้นะครับท่านใดไม่เข้าใจหรือสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ นี่ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำน้ำเปล่านะครับมาราด ขัดถูอีกหนึ่งรอบครับ เพื่อให้ขี้สนิมนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยออกไปนะครับ ราดน้ำอีกรอบหนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลับมีดกันนะครับแบบง่ายๆนะครับ แล้วลองใช้มีดนะครับทั้งสามเล่มนะครับว่าจะ คมหรือเปล่านะครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับตอนแรกขี้สนิมกินเคอะเลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับขี้สนิมออกไปนะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่ครับจากมีดที่ขี้สนิมกินเคอะนะครับนะกลับมาได้ขนาดนี้นะครับก็ดีที่สุดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำหินลับมีดนะครับมาถูที่คมมีดนะครับ ถูทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งเล่มนะครับเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สามครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ราดน้ำนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะลองนำมีดนะครับไปฟันกับไม้ดูนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วนี่ครับผมเตรียมไม้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองมีดกันทีละเล่มนะครับ เป็นเล่มใหญ่กันก่อนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคมไหมครับนี่ โคตรคมเลยเห็นไหมครับเนี่ยคมไหมครับ นี่คมจริงนะครับนาเล่มใหญ่นะครับเล่มต่อไปเป็นเล่มขนาดกลางนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคมไหมครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย โคตรคมเลยนะครับนะนี่ อย่าไปทิ้งนะครับนะหรือว่าอย่าจะอ่าอย่าไปขายทิ้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย คมไหมครับ นี่ครับแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับนี่ครับมีดเก่าๆขี้สนิมกินเคอะๆนะครับอย่าไปทิ้งนะครับทำแบบผมดูได้ครับนะคมจริงนี่โอ้โหดูดิ ดูดิดูดิโคตรคมเลย นี่คมจริง